เพื่อนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอเจอกับพิมพ์อีกวันทางช่อง YouTube Goods Mystore สิบห้า นะคะ วันนี้มาไวใครอยู่นะคะ แวะมาทักทายกันได้นะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งได้ยินเสียงกันไหมนะคะ วันนี้เป็นอีกซีรีส์ที่อยากจะมาแนะนำรีวิว พูดคุยถึงเว็บเดทออนไลน์หาคู่นะคะ ที่คุณนั้นสมควรที่จะเข้าไปเล่นนะคะ สมควรที่จะเข้าไปเล่นเดี๋ยวรอก่อนนะนะคะรอก่อน รอก่อนใครใครฟังอยู่นะคะ ขึ้นให้พิมพ์นิดนึงนะคะ ว่าได้ยินหรือเปล่า วันนี้อยากจะมาแนะนำแอปหาคู่ OkCupid หรือว่าเว็บไซต์หาคู่ OkCupid นะคะแนะนำไปหลายเว็บแล้วนะนะคะ ต้องเข้าไปเล่นเข้าไปสมัครนะคะ อย่างเมื่อวานแนะนำบาดูไปบางคนก็บอกว่าเฮ้ยเจอแต่คนไทยนู่นนี่นั่นนะคะ คุณต้องรู้วิธีการเล่นนะคะ คุณจำเป็นที่ต้องไป search ไปค้นหาประเทศนะคะ คุณจะปักอยู่กับที่ไทยแลนด์มันก็จะเอาแต่แค่แค่ location นะคะ อ๋อได้ยินนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันนะคะ วันนี้อยากจะมาพูดคุยหัวข้อที่น่าสนใจนะคะ เว็บเดทออนไลน์หาคู่ หรือแอปหาคู่ OkCupid ทำไมพิมพ์อยากจะแนะนำเว็บนี้นะคะ พิมพ์เจอสามีที่บ้านจากเว็บนี้นะคะ จากเว็บ OkCupid นี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ติดตามให้ด้วยนะ อย่าลืมใครจะสั่งคัมภีร์หาแฟนฝรั่งทุกเรื่องราวการหาแฟนฝรั่งนะคะ เขียนโปรไฟล์สมัครเว็บเดทก็ add ไลน์ดีพิมพ์จ้าซิสเวตมาได้นะคะ อย่างที่บอกเกริ่นนะนะคะว่าพิมพ์เจอแฟนพิมพ์จากเว็บนี้นะคะ OkCupid OkCupid นะคะ พิมพ์รู้จักเว็บนี้เมื่อเกือบสิบปีที่แล้ว ตอนนั้น OkCupid ยังเป็นแค่เว็บไซต์นะคะ ตอนนั้นการเล่นทุกอย่างนะคะยังฟรีณตอนนี้มีทั้งเล่นแบบฟรีแล้วก็มีการเสียเงินนะคะ พิมพ์ค่อนข้างที่จะเชียร์แล้วก็ชอบเว็บไซต์นี้มากนะคะ ช่วงที่เปิดรับสมัครแล้วก็เขียนโปรไฟล์ให้กับเพื่อนๆนะ ในหลายคนที่พิมพ์ทำงานให้นะคะ ก็คือประสบผลสำเร็จได้เจอสามีนะคะ ไม่ว่าจะพี่ที่แต่งงานไปที่ฝรั่งเศส คนนี้ก็อายุ ห้าสิบ แล้วนะนะคะ เขาก็เจอสามีจาก OkCupid นะคะ แล้วก็มีพี่คนหนึ่งนะคะ อยู่นครสวรรค์หรือว่าอะไรต่างๆ ก็เจอสามีคนอังกฤษจาก OkCupid นะคะ แล้วก็มีพี่คนชัยภูมิใช่ไหมนะคะ ที่ย้ายมาอยู่แคลิฟอร์เนีย ก็เจอสามีจาก OkCupid นะคะในหลายคนที่พิมพ์ทำให้นะคะ ประสบผลสำเร็จแล้วก็เจอสามีจาก OkCupid กันเยอะ ดังนั้นพิมพ์จึงจะเชียร์เว็บนี้สุดแดงสุดติ่งกระดิ่งแมวนะคะ เว็บนี้นะคะพิมพ์ชอบด้วยรูปแบบนะคะ รูปแบบในหลายอย่างเว็บค่อนข้างที่จะออกแบบมาอย่างดีมากนะคะ ออกแบบมาอย่างดีมาก เว็บเขาดูสะอาดนะคะ เว็บเขาดูสะอาดแล้วก็ดูสวยดูสวยดีนะคะ เราสามารถเล่นได้ทั้งฟรีและก็เสียเงิน เว็บนี้นะนะคะก็คืออ่าสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android iOS หรือว่าเล่นผ่านเว็บไซต์ได้นะคะ เว็บนี้เขาจะเว็บ OkCupid นี้เขาจะ base ข้อมูล Base ข้อมูลจากคำถาม พิมพ์บอกนะคะว่าตอนที่พิมพ์เริ่มสมัครนะพิมพ์ใช้ระยะเวลา เจ็ด ชั่วโมงในการสมัครแล้วก็ตอบคำถาม เพราะอะไรเพราะเว็บนี้จะต่างจากเว็บอื่นๆ ตรงที่เขาจะเอาคำตอบของคุณ มาเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ match กับคนที่เข้ามานะคะ นี่คือเป็นข้อดีที่ทำให้เรานั้น เจอคู่ match ได้เร็วมากขึ้นบางคนนะคะ ก็คือไลฟ์สไตล์มันเหมือนกันตอบคำถามคล้ายๆกันเขาจะเอาคำตอบของคุณนั้นมา match กันว่าเฮ้ยเนี่ย match กันกี่เปอร์เซ็นต์หรือว่าเป็น enemy กันกี่เปอร์เซ็นต์ enemy ก็คือเป็นศัตรูก็เหมือนกับว่าความคิดเห็นแตกต่างกัน ดังนั้นเว็บนี้นะคะ ยิ่งคุณตอบคำถามมากเท่าไหร่ในเว็บไซต์นะ เขาจะส่งผู้เจ๋งๆมาให้คุณเหมือนกับพี่ที่อยู่เชียงใหม่ แกเข้ามาคุยกับพิมพ์นะว่าเนี่ยแกตอบคำถามเยอะแล้วก็คือตอบไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือเขาจะมีคำถามให้เราตอบเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่เวลาที่เรา sign up ในเว็บไซต์นะคะ หลังจากนั้นมันก็จะมีคำถามให้เราลงไปทำแบบทดสอบอะไรพวกนี้นะคะ เราตอบมากเท่าไหร่นะคะ เขาก็จะส่งข้อมูลคนเจ๋งๆที่มีไอเดียทัศนคติอะไรพวกนี้นะคะ เข้ามาหาเรานะคะทำให้เรานั้นเจอคู่ match ได้เยอะมากขึ้น เว็บนี้นะนอกจากจะ match จากข้อมูลที่เราตอบแล้วนะคะ ก็คือจะขึ้นคนที่อยู่ใน location ใกล้ๆกัน เราสามารถเล่นแบบฟรีหรือเสียเงินได้ นะคะ เล่นแบบฟรีนั้นนะคะพิมจะบอกวิธีการเล่นแบบฟรีนะนะคะ เล่นแบบฟรีนั้น เราก็คือเราต้องไปกดไลค์โปรไฟล์ของเขา เราก็ส่งข้อความไปทัก นะคะ ไลค์เราก็ส่งข้อความไปทักนะคะ คือหากกรณีไลค์ชนกัน เขาจะเห็นข้อความเรา นะคะเขาจะเห็นข้อความเรา เพราะเว็บนี้ไม่ฟรีนะ หากกรณีที่เราจะเห็นคนไลค์นะคะ หากไลค์ชนกันถึงจะเจอกันนะนะคะ เพราะว่าเว็บนี้นะเสียเงินพอๆกันกับอ่า match dot com พอเริ่มแรกนั้น match dot เอ่อ Match Group ในเครือของเขานะยังไม่ทันได้ take over เว็บนี้ก็คือเขายังไม่ได้ซื้อเว็บนี้เริ่มต้นจากผู้ชาย สี่ คนที่เขามาทำเว็บไซต์ด้วยกันนะคะ แล้วทีนี้ก็ match dot com เพิ่งมาเป็นบริษัทใหญ่ ก็มาซื้อมาซื้อไปพอไปซื้อไปแล้วก็คือเขาก็ปรับราคาให้มันเท่ากันอย่าง Tinder Match dot com OkCupid คือในเครือของเขาทั้งหมดราคาเท่ากัน เมื่อก่อนนะเว็บนี้เป็นเว็บฟรี หลังจากนั้นเขาก็เริ่มเก็บเงิน เก็บเงินมาหน่อยหนึ่งก่อนที่จะ Match เข้ามา มาเป็น มาเป็นคนซื้อนะคะ มันก็เลยทำให้ราคามันอัปเกรดขึ้น เว็บนี้นะคะเขามุ่งเน้นในเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลัก ความปลอดภัยความเป็นส่วนตัวนะคะ ว่าเนี่ยหากกรณีที่เรานั้นสามารถที่จะเลือกว่าโปรไฟล์เรา คุณเคยเห็นใช่ไหมเวลาที่คุณเข้าไปในหลายเว็บ เวลาที่คุณยังไม่ได้สมัคร คุณสามารถที่จะดูไป search แล้วทีนี้มันก็จะขึ้นรูปโปรไฟล์ของคุณนะคะ แม้ว่าเขาจะได้ไม่ไม่ได้เป็นสมาชิกในเว็บนั้น แต่เว็บนี้เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าคนนอกเขาจะสามารถเห็น เห็น รูปเราไหมเวลาที่เขาค้นเห็นหรือไม่เห็นนะคะนี่เราเลือกได้นะคะ แต่เว็บนี้นะคะก็คือข้อดีของเขานะนะคะ อย่างที่พิมพ์บอกนะว่าเราจำเป็นที่ต้องกดไลค์เราถึงเจอกัน เราถึงจะส่งข้อความหากันได้ ต้องกดไลค์ชนกันนะนะคะหากคุณไม่เสียเงินนะคะ คุณจะไม่สามารถที่จะเห็นคนคนไลค์เราได้ มันจะมาบอกเรานะว่า เห็นคนไลค์อะไรต่างๆ และเว็บนี้ทำเหมือนกับ พี โอ เอฟ เว็บต่อไปนะพิมพ์จะมาแนะนำรีวิวก็คือ พี โอ เอฟ คือเรานั้นนะคะก็คือ จะสามารถที่จะเห็นว่าเขาอ่านข้อความเราหรือไม่ เว็บนี้เขาเพิ่มฟังก์ชันให้กับเรา โดยการที่บอกว่าหากเราอยากจะดูว่าข้อความที่เราส่งไปนั้นฝรั่งอ่านข้อความเราหรือเปล่า เราจำเป็นที่ต้องเสียเงิน นะคะ เพราะอะไร เพราะบางครั้งเราส่งไป เอ๊ะทำไมผู้ชายไม่ตอบ มันจะทำให้เราเห็นเลยว่าเขาอ่านหรือไม่อ่าน เพราะผู้ชายบางคนเขาไม่อ่านข้อความของคุณ เขาก็ไม่มีทางที่จะตอบนะคะ แต่เว็บนี้ เขาเพิ่มฟังก์ชันนั้นไป แต่ว่าเราต้องเสียเงิน นอกจากนี้เราสามารถที่จะ boost ได้ boost ก็คือการโปรโมท พิมพ์แนะนำนะคะว่า เนื่องจากสมาชิกมันมีเยอะ สมาชิกมันมีเยอะเราไม่ได้เห็นทุกคน และทุกคนเขาก็ไม่ได้เห็นเรา ดังนั้นนะคะก็คือหากเราจะ boost ก็คือโปรโมท ก็เหมือนที่พิมพ์พูดเมื่อวานว่าเว็บ Badoo ใช่ไหมหากเราเสียเงิน เขาก็คือจะเวลาที่คน search เขาก็จะ แปะชื่อเราเหมือนแปะโปรไฟล์เรานั้นเป็น top list ให้คนอื่นได้เห็น เวลาที่เขา search ว่าเฮ้ยผู้หญิงไทยอยู่ที่Bangkok อายุ สามสิบสี่ถึงสามถึงสี่สิบ แล้วเราอยู่ในกลุ่มของ สามสิบหก เวลาเขา search ปุ๊บมันจะขึ้น top list อันนี้เว็บนี้เขาไม่ไม่เป็นแนวนั้นแต่คล้ายๆกันในมุมที่ว่าเรานั้นสามารถที่จะ boost โปรไฟล์ของเราให้กับคนอื่นได้เห็น แล้วเราก็ boost พิมพ์แนะนำหากคุณโปรโมทโปรไฟล์ต้องดูเวลาที่ต่างประเทศ เว็บนี้ฝรั่งที่อเมริกาเล่นเยอะมากนะคะเยอะมากสามีพิมพ์เข้าไปเล่นเพราะว่าเพื่อนของเขาคนแคนาดาแนะนำให้เข้าไปเล่น นางถึงเข้าไปเล่นนะคะแล้วคนเป็นอเมริกาเหนือนี่เยอะเพราะว่าฐานมันอยู่ที่อเมริกาอยู่ที่ อยู่ที่นิวยอร์กหรือว่า แอล เอ นี่แหละที่เป็นฐานตั้งของบริษัทเนี้ยของเว็บนี้นะคะเวลาที่เรา search นะเรา boost นะเราต้องดูเวลาที่ต่างประเทศเป็นหลักนะคะเราต้อง boost วันเสาร์อาทิตย์ วันเสาร์อาทิตย์ช่วงเวลาบ่ายๆอะไรต่างๆหรือว่าเวลา ช่วงที่แบบว่าคิดว่าฝรั่งเขาตื่นหรือว่า alert พวกนี้นะคะก็คือเรา boost ช่วงนั้นนะคะอันนี้คือสำคัญนะคะ เขาบอกคนที่เขารีวิวเขาบอกว่าคล้ายๆกัน match ข้อความนั้นคล้ายๆกับแบบ eHarmony แล้วก็ Tinder นะคะ นอกจากนี้นะที่สำคัญนะเว็บนี้นะนะคะทั้งเป็น ผู้จริงผู้หญิงแท้ผู้ชายแท้ทั้ง ทั้งไม่แท้นะคะเขาก็คือเปิดเหมือนเปิดฟังก์ชันให้กับเออเปิดเหมือนมากกว่าในหลายเว็บไซต์ในหลายเว็บไซต์เขาจะขึ้นว่าผู้หญิงหรือว่าผู้ชายแต่เว็บนี้นะเขาว่า เหมือนไม่แท้นะ <laughs> เหมือนไม่แท้จะพูดยังไงนะคะ นะคะไม่แท้ดังนั้นนะคะเขาเขาเปิดให้เรามากขึ้นนะคะ และเว็บนี้เล่นง่ายมาก พิมพ์พูดเลยนะคะว่าเป็นเว็บอีกเว็บหนึ่งที่เล่นง่ายมากๆนะ เข้าไปเล่นอย่าเพิ่งเสียเงินนะ แนะนำอย่าเพิ่งเสียเงินเข้าไปเล่นตามวิธีที่พิมพ์บอกก่อนนะคะ เว็บนี้จะไม่เหมือนเว็บอื่นๆนะ อย่างเว็บอื่นๆที่พิมพ์แนะนำไปอย่างบาดูเขาก็คุณก็สามารถที่จะทำวิดีโอแชทได้แต่เว็บนี้นะคะ OkCupid นี้ยังนะคะเขายังไม่มีวิดีโอแชทให้กับเราที่สามารถที่จะแชทเห็นหน้าได้ เราจำเป็นที่จะต้องมาให้ไลน์หรือว่าให้ข้อมูลเขามาแชทกันข้างนอกนะคะ มาแชทกันข้างนอก นั้นก็คือเป็นอีกข้อมูลหนึ่งนะคะ ไม่มีกรุ๊ปแชทนะ ในหลายๆเว็บไซต์หรือในหลายๆแอปนั้นจะมีกรุ๊ปแชทแต่ OkCupid ไม่มีกรุ๊ปแชทการที่เราเข้าไปกรุ๊ปแชทนี่มันจะทำให้เรานั้น เห็นฝรั่งเยอะมากขึ้นนะคะเห็นฝรั่งเยอะมากขึ้น นะคะ การยืนยันโปรไฟล์นะคะ ก็คือแค่ต้องลิงก์ต้องทำแค่ผ่าน Facebook แค่นั้นนะคะ แต่พิมพ์ก็ไม่แนะนำนะ อย่างที่พิมพ์เคยบอกไปเสมอนะคะว่า พิมพ์ไม่แนะนำให้คุณลิงก์โปรไฟล์ Facebook นะคะเป็นโปร Facebook หลักนะ Facebook หลักของคุณที่คุณไว้ติดต่อเพื่อนไว้ติดต่อที่ทำงานหรือว่าอะไรต่างๆพิมพ์ไม่แนะนำให้คุณใช้อีเมลและอีเมลก็เป็นอีเมลที่สร้างสำหรับการเล่นเว็บเดทออนไลน์หาคู่แค่นั้นนะคะอย่าไปเอาเว็บอีเมลที่ทำงานหรือว่าอะไรต่างๆมาใช้นะ ไม่โอเคนะนะคะ นะคะก็จะยังมีในเรื่องของการที่ต้องเสีย ต้องต้องเห็น การโฆษณานะคะหากเราเล่นฟรีนะหากเราเสียเงินเราก็จะไม่เห็นการโฆษณา เว็บนี้นะ เขาให้เขารีวิวมาเป็นสี่ทับห้านะแล้วพิมพ์ก็ชอบนะชอบว่าผู้ชายในเว็บนี้นะคะงานดีพิมพ์ใช้คำนี้ <laughs> เหมือนเมื่อวานมีพิมพ์รีวิวบาดูไปใช่ไหมนะคะแล้วก็มี มีคนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์นะว่าเขาไปเก็บฝรั่งมา เว็บแอปหาคู่ละ สามสี่ คนอะไรต่างๆแล้วเขาก็เก็บเก็บจากบาดูนี้ได้ สองสาม คน แล้วเขาก็บอกว่าผู้ผู้งานดี พิมพ์ก็จะบอกนะคะว่า OkCupid เนี่ยฝรั่งงานดีนะ งานดีเยอะนะคะงานดีเยอะนะคะเราจำเป็นที่ต้องเลือกแต่ข้อเสียอีกข้อหนึ่งที่พิมพ์จะบอกนะ ว่าหากเราเล่นผ่านแอป ชื่อประเทศเขาจะย่อ นะคะชื่อประเทศเขาจะย่อทำให้บางครั้งเราเออว่าประเทศเนี่ยประเทศอะไรนะคะประเทศนี้ที่ไหนนะคะเราจำเป็นที่ต้องหาข้อมูลเพราะเขาไม่ได้ใส่ชื่อเต็มของประเทศอย่างเขาบอกว่าเขาจะใส่ชื่อใช่ไหมนะคะชื่ออายุแล้วก็ ชื่อย่อของประเทศดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้อง ดูข้อมูลด้วยนะคะว่าเราจะไม่เออนะคะไม่เออเลยว่าเราคุยกับประเทศไหนกันแน่ดังนั้นเราต้องดูให้ดีนะคะวันนี้ก็มาแนะนำรีวิวพิมพ์แนะนำเพื่อนๆเข้าไปเล่นนะ นะคะเข้าไปเล่นคุณอาจจะไม่ happy คุณจะปิดปิดเปิดเปิดอะไรต่างๆก็ได้นะแต่พิมพ์บอกก่อนนะคะว่าเมื่อเข้าไปแล้วเว็บนี้พยายามตอบคำถามมากที่สุดไม่เข้าใจเปิด ดิกนะคะตอนที่พิมพ์สมัครนะ พิมพ์เปิด dictionary นะนะคะว่าเขาแปลว่าอะไร อันนี้แปลว่าอะไร อันนี้แปลว่าอะไรกว่าจะเสร็จนะหกเจ็ดชั่วโมงนะคือเหนื่อยมากนะเหนื่อยมากๆ แล้วเวลาที่เขาจะมีเหมือนคล้ายๆ การเขียน essay เหมือนการเขียน essay ก็คือเหมือนการเขียนเรียงความในข้อในเขาจะมีคำถามให้กับคุณ ถามว่าเราจำเป็นที่ต้องเขียนไหมในเว็บนี้นะนะคะในอ่า OkCupid นี้นะ พิมพ์แนะนำว่าต้องเขียน เพราะว่าเวลาที่คน search เป็นคำมันจะขึ้น เช่น ยกตัวอย่างเช่นเขาบอกว่าวันอะไร perfect day ของคุณคืออะไรวันอะไรนู่นนี่นั่นบางคนก็บอกว่าวันที่ไปเที่ยวทะเลมีคำว่า beach อะไรต่างๆ คือบางคนเขาชอบไลฟ์สไตล์ทะเล เขาก็ search คำว่า beach อะไรต่างๆมันก็จะขึ้นนะคะดังนั้นนะทุกคำหรือทุกอะไรต่างๆในเว็บเนี้ยมันขึ้น การเขียน essay สำคัญนะต้องเขียนนะคะตอนที่พิมพ์สมัครให้กับพี่ในหลายคนก็เขียนให้เขานะนะคะเขียน essay ให้เขาเขียนโปรไฟล์มันจะมีช่วงที่แบบว่า myself นะคะ summary เกี่ยวกับคุณนะคะ ก็คือเป็นโปรไฟล์ของคุณ พิมพ์แต่เวลาพิมพ์เขียนนะ พิมพ์จะตัดโปรไฟล์เป็นสองท่อนนะคะ ท่อนของตัวคุณแล้วก็ท่อนของคนที่คุณมองหา แล้วก็จะมีdetail ข้างในนะคะที่เราจำเป็นที่ต้องเขียนมันคล้ายๆการเขียนเรียงความอ่า OkCupid จะไม่เหมือนเว็บอื่นๆนะเว็บอื่นๆคุณอาจจะไม่เจอบางคนอาจจะเบื่อหน่ายนะคะว่าเฮ้ยทำไมเราจำเป็นต้องเขียนเรียงความบรรยายตัวเราหรือว่าอะไรต่างๆพวกนี้นะแต่อย่างที่พิมพ์บอกนะคะมันขึ้นกับ การ search นะคะการ search โอเคนะคะ เข้าโหมดการตอบคำถามนะคะโอเคค่ะ คุณการเวลาขอบคุณนะคะค่ะพี่ปายค่ะค่ะ คุณธันวรัตน์นะคะค่ะ คุณนัตยานะคะค่ะ คุณลินนะคะค่ะ คุณภูวนาถนะคะ ฟ้าร้องบอกคุณการจนานะคะ จ้าฟ้าร้องค่ะมาเบิ้งทีหลังนะคะ จ้าคุณธันวรัตน์นะคะ ขอบคุณนะคะ
I see. Mm.
วิศวกรยานยนต์ไม่รวยนะคะป้าก็แค่เป็นวิศวกรค่ะว่าวิศวกรจะทำงานดีอยู่นะนะคะค่ะคุณออนนะคะค่ะคุณเดซี่บาดูมีคนมาคอมเมนต์นะบอกว่าเนี่ยเจอแต่ผู้ชายไทย เจอแต่คนไทยนะแล้วก็มีคนหนึ่งมาคอมเมนต์เขาบอกว่าคุณต้องไปปัก นะคะคุณต้องไปปักแล้วก็ไปเลือกประเทศนะคะไปเลือกประเทศคุณถึงจะเจอนะ ถึงจะเจอนะนะคะ นะคะจ้าคุณเคพิงใช่ค่ะพี่ปาย เราต้องตอบคำถามเว็บเนี้ย OkCupid คุณต้องตอบคำถามนะพี่บอกนะ บางคนบอกว่าเฮ้ยเราไม่อยากตอบคำถามเราขี้เกียจนะคะขี้เกียจคุณจะไม่เจอคน ที่เป็นเป้าหมายของเรานะ เราหาผัวฝรั่งนะ เราอย่าขี้เกียจนะ <laughs> ถ้าเราขี้เกียจนะ มันจะไม่ work out นะนะคะจะไม่ work out นะ ห้ามขี้เกียจนะ ห้ามนะนะคะ ห้ามขี้เกียจนะ
Over? You love there you go.
นะคะ นะคะ
Sweetheart.
Daddy's foot. Daddy's foot.
นะคะ
Daddy's sock.
แล้วเมื่อเช้านะพิมพ์เพิ่งลงทางเพจหาแฟนต่างชาติไป Goods Mystore สิบห้านะคะมีน้องเข้ามา add ไลน์เข้ามาถามนะคะเขาบอกว่าเขาคุยกับฝรั่ง คุยกับฝรั่งเป็นเพื่อนนะคะแล้วทีนี้ก็คือคุยไปคุยมาแล้วก็ผู้ชายนะคะบอกว่าจะฝากเงินมากับเพื่อนนะคะแล้วทีนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ติดต่อมานะคะ
Summer.
ให้เสียเงินห้าหมื่นกว่าบาทหรือว่าอะไรต่างๆโดยข่มขู่ให้โอนเงินเดี๋ยวนี้คือพิมพ์จะบอกนะคะว่าสแกมเมอร์หรือว่าพวกนี้นะมันจะใช้จิตวิทยา ข่มขู่แบบว่าประมาณว่าต้องทำเดี๋ยวนี้นะไม่ทำเดี๋ยวนี้เป็นเรื่องต้องทำเดี๋ยวนี้ เอฟ บี ไอ จะมาจับคุณนู่นนี่นั่นนะคะดังนั้นนะคุณไม่ต้องไปสนใจบล็อกมันทิ้งน้องเขาบอกว่าเปิดกล้องมาหน้าตรงปกนะพี่อะไรต่างๆอย่างที่พิมพ์เขียนไปในคัมภีร์หาแฟนฝรั่งนะว่าที่ผู้หญิงไทยโดนต้มนะคะ หมดไปแสนกว่าบาทหรือสองแสนนั้นที่ไปเจอฝรั่งที่ห้างสรรพสินค้านั้นเจอตัวเป็นๆหน้าตรงปกผิวสีขาวนะคะมันยังหลอกเลยนะภาษาอะไรนะคะกับการที่เจอในกล้องดังนั้นมันไม่ได้เป็นตัวการันตีนะว่าหน้าตรงปกมันจะไม่หลอกเราคิดง่ายๆว่าคนมายืมเงินเรานะคะ หน้าตรงปกอะไรทุกอย่างนะคะมันยืมแล้วไม่ไม่คืนมันก็หลอกเราเหมือนกันดังนั้นนะคะอย่าไปไว้ใจมากแล้วน้องคนนี้นะนะคะก็มาถามนะพิมพ์ก็บอกว่าหากจะอยากเสียเงินฟรีก็โอนให้มันน้องบอกว่าน้องไม่โอนหรอกแล้วมันก็ไอ้สแกมเมอร์นี่มันใช้บัญชีเมียมัน นะคะผู้หญิงชื่อวิไลนะคะผู้หญิงชื่อวิไลมันก็ให้บัญชีมานะบัญชีธนาคารผู้หญิงคือพิมพ์บอกนะหากคุณตกเป็นเหยื่อนะ แจ้งความให้ดำเนินคดีไปลากเมียมันเข้าคุกเพราะมันเคยมีกรณีที่พิมพ์เปิด นานแล้วล่ะนะคะ น้องคนนั้นโอนเงินไปแสนกว่าบาท มันอ้างว่ามันบินมาหา บินมาหาแล้วโดนทำร้ายที่จีนนะคะได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะให้โอนไปเพราะว่าจะผ่าตัดด่วนนู่นนี่นั่นแล้วผู้หญิงก็โอนเข้าบัญชีผู้หญิงไทยแล้วพอโอนไปปุ๊บรู้เลยว่าตัวเองถูกหลอกนะคะแจ้งความรวบผู้หญิงได้นะ รวบผู้หญิงไทยได้แต่ถามว่าได้เงินไหมไม่ได้เงินนะแต่อย่างน้อยนะคะลากมันเข้าสังเตให้มันรู้ว่า ผู้หญิงไทยยังจะรวมหัวกับผัวมาหลอกเรานี่มันไม่ใช่นะคะดังนั้นนะหากคุณเจอกรณีที่โอนเข้าบัญชีผู้หญิงไทยนะนะคะรวบมันนะคะอย่าปล่อยให้มันลอยนวลนะคะแต่แน่หลายคนอาย อายมากนะคะอายรู้สึกอายรู้สึกอะไรต่างๆอย่างปีที่แล้วใช่ไหมที่หมดเป็นล้าน
I see.
นะคะไม่มีเงินก็ไปยืมเข้ามาอีกนะนะคะดังนั้นพิมพ์บอกนะคะว่าหากคุณโอนเข้าบัญชีผู้หญิงไทยนะคะรวบมัน แต่ในหลายสแกมเมอร์มันฉลาดมันให้โอนผ่าน Western Union ก็เหมือนกับพี่คนใช่ไหมนะคะที่โอนไปรับผลประโยชน์ มันทำบัตร ไอ ดี บอกว่าเนี่ยนะผมจะตายนะผมมีเงินฝากร้อยล้านพันล้านนะคะผมหาผู้รับผลประโยชน์แล้วคุณนะเป็นคนที่ผมรักผมอยากจะให้คุณเนี่ยโอนไปซะแสนกว่าบาทแต่ว่าไม่ได้โอนเข้าบัญชีผู้หญิงไทยมันให้โอนผ่าน Western Union Western Union นะใช้แค่ชื่อกับนามสกุลแค่นั้นนะคะดังนั้นนะคะก็คือ คุณตามไม่ได้นะคะจบนะคะจบเลยนะคะ จ้าคุณออนนะคะหนูน้อยเขากำลังนอนนะคะ จ้าป้าการนะคะจ้าคุณอ่า บัน บางงานะคะบางงานะคะจ้าพี่ พี่อยู่ที่เม็กซิโกวันนี้มาทันใช่ไหมนะคะมาทันดังนั้นนะคะพี่พิมพ์บอกนะคะว่า อย่าไป fall ให้กับมันเพราะพวกนี้มันจะเหมือนบังคับเราเร็วๆคุณต้องจ่ายเดี๋ยวนี้นะต้องจ่ายเดี๋ยวนี้หากไม่จ่ายเดี๋ยวนี้จะเป็นปัญหานู่นนี่นั่นนะนะอย่าไปเชื่อหัวมันนะคะบล็อกมันเลยหากคุณอยากรู้ว่า เอฟ บี ไอ เขามีหน้าที่อะไร Google สิคะแต่บางคนนะคะไม่ฉลาดพอนะคะแค่เขาเอา เอฟ บี ไอ มาข่มขู่ก็มือสั่นตึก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 พวกนี้เป็นจิตวิทยานะเพราะพิมพ์เคยโดนมาก่อนนะคะมันจะโทรมาทุกนาทีเลยนะโทรมาตลอดนะโทรมาโทรมานะคะว่าคุณต้องโอนเงินผมตอนนี้ผมกำลังมีปัญหามากผมจะตายผมจะนู่นจะนี่คือมันพยายามที่จะบังคับเรานะคะเราด้วยความกลัวเราก็จะโอ้ยิ่งตอนนี้นะมีแอปโอนเงินนะคะมือมือไม้สั่นตึกตึกตึกรีบโอนให้มันนะคะหากคุณรู้ว่าคุณกำลังอยู่ในภาวะที่จะโดนสแกมเมอร์นะให้คุณบล็อกเบอร์มันมันติดต่อคุณไม่ได้จบนะคะเราไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นไปยุ่งกับมันนะบางคนบอกว่าเฮ้ยเนี่ยไม่เป็นไรเราจะด่ามันอะไรต่างก่อนคุณจะด่ามันนะมันใช้จิตวิทยานะคะทำให้คุณนั้น เข้าไปโอนเงินให้กับมันก่อนดังนั้นนะคะก็คือหากรู้ว่าดีลกับพวกนี้บล็อก บล็อกลูกเดียวนะคะบล็อกลูกเดียวอย่าไปคุยกับมันนะคะเพราะอย่างเคสนี้บอกว่ามันจะฝากเงินมากับเพื่อน ใส่กระสอบมาใส่ซองมานะคะ บ้าบอคอแตกมันให้จ่ายเท่าไหร่ห้าหมื่นสองใช่ไหมนะคะห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยหรือว่าอะไรต่างๆนะนะคะบ้าบอมากเลยนะคะพวกนี้ จ้าคุณเบญจมาศใช่ค่ะพี่ปายนะคะคือหากมันเปิดกล้องมาหน้าตรงปกมันจะส่งของมาให้จะฝากของมาให้ฝากเงินฝากทองมาจะไปเชื่อหัวมันนะคะยุคโควิดตอนนี้นะคะลำบากกันทั่วหน้านะคะใครเขาจะมาใจดีให้กับคุณนะคะบล็อก นะคะบล็อกมันเดี่ยงอย่างเดียวเหมือนกับอ่ามีพี่คนหนึ่งมาถามนะแกบอกว่าเนี่ยจะทำยังไงนะนะคะจะทำยังไงอ่าผู้ชายมาขอยืมเงินพิมพ์บอกว่าเอาเท้าพี่นะคะเข้าไปบล็อกมันเลยนะคะ ไม่ต้องใช้มือนะคะใช้เท้าบล็อกมันเลยนะคะไม่ต้องไปสนใจ หากรู้ว่าดีลกับพวกสแกมเมอร์อย่าไปคุยอย่าไปคุยต่อห้ามไปคุยต่อเป็นอันขาดหากคุณไปคุยต่อเมื่อไหร่คุณจะ fall ให้กับพวกมัน นะคะมือมือมือเท้าคุณจะสั่นเป็นยิกยิกยิกนะคะรีบกดโอนให้มันยิ่งบอกว่าเฮ้ยจะเอา เอฟ บี ไอ มารวบคุณถึงที่ไทยบ้าบอคอแตก เอฟ บี ไอ เขามีหน้าที่อะไรนะคะก่อนที่จะไปโอนเงินให้กับมันไป search Google นะนะคะความผิดคุณเกิดขึ้นจากอะไรทำไม เอฟ บี ไอ จะมาจับคุณนะคะแล้ว เอฟ บี ไอ เขามีหน้าที่อะไรเราต้องฉลาดนะนะคะ ขอโทษนะโง่ไม่ได้นะโง่แล้วก็เสียเงินฟรีนะนะคะเสียเงินฟรีไม่มีเงินไปยืมเงินเข้ามานะคะเหมือนกับน้องที่โอนไปสี่หมื่นใช่ไหมให้แฟน แฟนฝรั่งคนยูเครนโอนมาให้นะคะนะคะต้องทำงานใช้หนี้นะคุณคิดดูนะหาเงินเดือนเดือนละหมื่นห้าเสียค่าน้ำค่าไฟค่าห้องค่าอะไรนะคะส่งให้แม่นู่นนี่นั่นเหลือไว้ประมาณห้าพันนะคะห้าพันแล้วเราจำเป็นที่ต้องเก็บเงินไปใช้หนี้เขาสี่หมื่นเป็นปีนะถึงจะหมดโอ้ยนะคะเศร้านะคะดังนั้นเราอย่าโลภอย่าไปอยากได้ของมันนะคะอย่าไปอยากได้พิมพ์พูดนะคะว่า หากเราไม่อยากได้ของมันนะคะมันก็ไม่มีทางที่จะทำอะไรเราได้นะคะอย่าไปอยากได้นะคะบอกมันเงินฉันหาได้ เองไม่ไม่ไม่ได้อยากได้ของมันนะคะ เราต้องแบบว่า ต้องทำให้มันรู้นะนะคะว่า คุณไม่แคร์นะคะ พอคุณไม่แคร์นะคะมันก็คือ เหมือนมันยังไงอะ เหมือนมันก็คือ ไม่สามารถเอาเราเป็นเหยื่อได้ นะคะเอาเราเป็นเหยื่อได้ เห็นมี <laughs> เห็นพิมพ์รีวิว Badoo ไปเมื่อวานนะนะคะก็มีคนมาคอมเมนต์เจอแต่คนไทยนู่นนี่นั่นนะนะ เห็นมีคนอีกคนหนึ่งมาคอมเมนต์นะนะคะว่าเขาเจอสามีฝรั่งเขาจาก Badoo .com นี่ละนะคะ ดังนั้นนะเพื่อนๆอย่านะนะคะ อย่าพลาดโอกาสเล่นเว็บไหนเราก็เข้าไปเล่นนะคะนะคะ เข้าไปเล่นกระจายกำลังกันเล่นให้มากที่สุดเพราะอย่างมีคนมาคอมเมนต์นะ ใช่เออแน่คุณประทูคุณประทูบอกว่าเนี่ยนะดีนะคะตั้งแต่เล่น Badoo มาแกยังไม่เคยเจอสแกมเมอร์ จากประสบการณ์ตัวเองนะและงานดีเยอะมาก นะคะแค่เราเลือกเยอะๆปักหมุดไปประเทศที่ชอบฟรีด้วยไปเล่นกันเลยนะคะแกก็บอกว่าแกไปไป เก็บฟอมาจาก Badoo ได้สามคนใช่ไหมมีแต่ฟองานดีๆนะคะดังนั้นนะเราอย่าพลาดนะเราอย่าพลาดเราต้องไปเล่นนะคะเราต้องไปเล่นนะคะ มีน้องมาถามนะว่า มีน้องมาถามนะบอกว่า นะคะ ใช่ค่ะบล็อกลูกเดียวบล็อกไม่ต้องไปดีลกับมัน ได้แฟนจาก Badoo นี่แหละนี่โอ้เนี่ยคุณสุพัชยานะคะมาคอมเมนต์บอกว่าได้แฟนจาก Badoo นี่แหละคบกันมาสามปีบินมาหาทุกปีและปีหน้ามีแผนจะแต่งงานกัน ดังนั้นเราอย่าดูถูกแอปเขานะแอปเขาฟรีนะคะเราก็ไปเล่น แต่พิมพ์ไม่เคยเล่น Badoo นะแต่ OkCupid พิมพ์เล่น แล้วพิมพ์ก็เจอสามีจากนั่น เมื่อก่อนนะมันเป็นมันฟรีนะคะแล้วเขาก็จะส่ง match มาใกล้ๆนะคะเขาก็ส่งรูปแฟนมานะคะแล้วพิมพ์ก็เข้าไปทักเขานะอย่างที่พิมพ์บอกนะคะว่าเว็บเดทออนไลน์หาคู่นะเขาไม่ได้เห็นเราทุกคนและเราก็ไม่ได้เห็นทุกคนเราเห็นผู้งานดีเราเห็นผู้ที่เราสนใจกรุณาเข้าไปทักเขาแล้วก็อ่านโปรไฟล์เขาก่อนนะแสดงความสนใจว่าเขาสนใจอะไรเราถึงจะไปยิงคำถามยิงอะไรถูกประเด็นแล้วผู้ชายจะได้สนใจเราเพราะอย่างตอนที่แฟนนะเขาบอกว่าเขามองหาเพื่อนคุยเพราะเขามาอยู่เนี่ยนะคะ
No,
นะอ๋อยินดีด้วยนะคะคุณธันวรัตน์นะคะแฟนอยู่ประเทศเอ่ออยู่รัฐไหนคะนะคะ นะคะแล้วเขาพิมพ์ก็บอกว่าเอออยากเป็นเพื่อนกันไหมนะคะเข้าไปคุยนะคะพัฒนาจากความเป็นเพื่อนมาเป็นแฟนนะคะอย่างบางคนบอกว่าเฮ้ยเราจะหาผัวฝรั่งเราไม่อยากที่จะเสียเวลานะคะคุยไปบอกว่าเป็นเพื่อนคือในหลายคนนะ เขาไม่ได้พุ่งเป้าว่าเขาจะหาเมีย เลยนะคะเขาก็คือบางคนคือเหมือนกับเราคุยกันไปแล้วมันคลิกกันคลิกแล้วก็คือพัฒนาไปนะคะดังนั้นนะคะก็คือ เอ่อเราจะไปโฟกัสว่าที่เราจะหาผัวฝรั่งเลยบางคนเขาเห็นว่า เอ่อเรามองหาผัวเลยเขาก็กลัวนะเพราะว่าเขาก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะต้องการมีแฟนเลยหรือเปล่านะคะบางครั้งเราก็คือสตาร์ทจากความเป็นเพื่อนกันก่อนนะนะคะสตาร์ทจากความเป็นเพื่อนกัน
Uh-oh.
นะคะ
Need some help? How'd you get there? How did you get there?
เห็นคุณจุดามาบอกนะบอกว่า
On the floor.
ตอนนี้สแกมเมอร์พัฒนาพิมพ์เป็นแปลภาษามาเพราะว่ามันไม่ได้แปลภาษามาเมียคนไทยมันแปลให้เมียคนไทยมันพิมพ์ให้นะคะนะคะนะคะใครมีคำถามขึ้นมาได้นะเดี๋ยวพิมพ์คุยประมาณสองนาทีเดี๋ยวไปกินข้าวแล้วหิวละตาลายนะคะนะคะนะคะเว็บต่อไปที่พิมพ์จะมารีวิวนะ พี โอ เอฟ นะนะคะ พี โอ เอฟ เป็นอีกเว็บหนึ่งที่ฝองานดีมาก <laughs> ที่พิมพ์เคยเข้าไปเล่นนะทำไมพิมพ์จึงบอกว่าฝองานดีเพราะเคยเข้าไปเล่นนะคะคือบางเว็บที่เข้าไปเล่นนะคะอย่างที่ฝองานดีๆกันนะคะฝองานดีหมายถึงว่าเขาลงรูปที่แบบว่าเหมือนมันดูสะอาดดูดีคือเว็บเขาจัดสรรอย่างดีนะคะเว็บเขาจัดสรรอย่างดีพอเราเข้าไปปุ๊บมันก็คือมันทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยเว็บเนี้ยสะอาดน่าเล่นนะคะบางเว็บก็คืออีลุกขลุกขลักนะคะมันก็มันก็ดูดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะนะคะ
You wanna do laundry?
นะคะมีน้องมาถามนะว่าเขาคุยกับฝอนะ
Floor.
ฝอไม่เคยถามเขาว่าเขาทำงานอะไรและเขาก็คืออ่าเขาก็คือไม่เข้าใจว่าทำไมฝอไม่ถามเขาเรื่องเขาทำงานนะคะพอเขาถามแล้วฝอก็ไม่เคยบอกเขาเรื่องทำงานคือพิมพ์พูดนะคะว่าบางอย่างบางเรื่องเขาก็ไม่อยากที่จะโอเพนนะ
Unbelievable.
นะคะหากบางกรณีหากกรณีที่คุณไปคุยกับคนที่แบบว่าเขาทำงานแบบ security ความปลอดภัยสูงๆนะนะคะก็คือมันก็ยากนะที่เขาจะมาเปิดหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ <laughs> ไม่ต้องสับสนเลยป้านะคะไม่เข้าสับไม่ต้องสับสนนะคะนะคะก็คือจัดสรรให้ดีนะอย่าหลงไปคุยนะ <laughs> เหมือนพี่ที่อยู่เม็กซิโกใช่ไหมคะพี่ดอลฟินนะคะพี่แกบอกว่าสับสนนะคะคุยผิดคุยถูกใช่ไหมนะคะ <laughs> หลงนะคะงงนะคะคุยผิดคุยถูกนะคะนะคะเราต้องตามให้ทันคนยุคนี้นะนะคะฟอร์มนะคะสแกมเมอร์นะคะมันเยอะพี่บอกนะคะทุกเว็บนะมีสแกมเมอร์หมดนะไม่ได้บอกว่าบางเว็บมีปลอดภัยนะเซนต์หลุยส์นะคะคิวตี where เซนต์หลุย
What?
where เซนต์หลุย
Where's Saint Louis?
เซนต์หลุยส์
Saint Louis. Oh, Saint Louis. Uh, it's in Missouri.
อ๋อมิสซูรีอ๋อเพื่อนพิมพ์ก็อยู่มิสซูรีนะคะนะคะเพื่อนพิมพ์ก็อยู่มิสซูรีนะคะมีมีคนหนึ่งนะคะอยู่มิสซูรีนะคะ โอเคนะคะเพื่อนวันนี้ก็เจอกันแค่นี้นะคะ เดี๋ยวไปทานข้าวก่อนก็ฝากเพื่อนนะคะอย่าลืมเข้าไปสมัครกันนะนะคะ สมัครตอบคำถามให้ได้เยอะมากที่สุดตอบไม่เข้าใจนะคะ เปิด dictionary นะ แปลแปลนะคะ แปลนะคะ วันนี้ก็เจอกันแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมใครจะสั่งคัมภีร์หาแฟนฝรั่งทุกเรื่องราวการหาแฟนฝรั่งนะล็อตนี้ใกล้จะหมดแล้วนะ พิมพ์จะไม่ตีพิมพ์เพิ่มนะนะคะ เพราะอะไรเพราะ เล่มสองจะออกนะคะ พิมพ์จะไม่ตีพิมพ์เล่มนี้แล้วนะนะคะ เล่มสองก็คือเนื้อหานะคะ แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะ ก็คือจะไม่ นะคะ จะไม่จะไม่มีการ ไม่มีการตีพิมพ์ล็อตนี้มาแล้วนะคะ วันนี้ก็เจอกันแค่นี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ ใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ในวิดีโอได้นะคะ เจอกันในคลิปต่อไปนะคะราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีกันทุกคนขอบคุณค่ะ